คุณก็ไปจ้างคนอื่นครับ
ไม่จ้างครับผมจะจ้างลุงชัยครับ
ผมไม่เอาครับ
ทำไมอะครับ
ก็ไม่เอาครับ
เมื่อกี้ยังบอกว่าเอาอะครับ
ไม่เอาครับ
เหตุผลครับ
โอ้ผม
เหตุผลครับ
ผมกลัวความสูงครับ
กลัวทำไมครับ
ก็ไงจะกลัว
ก็กลัวทำไมล่ะครับ
เออไปไปจ้างคนอื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ลุงชัยหรือเปล่าครับ
ครับผม
ใช่ตัวจริงหรือเปล่าครับ
ครับผม
โอ้ย กระแทกมาทำไมครับลุงค่อยๆคุยกัน ทำไมต้องโหวกวากเสียงดังด้วยครับผมไม่ค่อยชอบด้วยดิถ้าอาการแบบนี้ผมไม่ชอบเลยนะ ตอบอู้ไปแรกเปิ้นอู้แหมแล้วทำไมลุงชัยไม่คุยกับผมอะ
อ๋อครับ
ลุงชัยหยิ่งเหรอ
ไม่ยิงครับ
ลุงชัยคิดว่าดังแล้วหยิ่งเหรอ
ไม่คิดว่าดังและก็ไม่ยิงครับ
ไม่หยิ่งนะ ครับผม เมื่อกี้ผู้จัดการเสมก็คุยรายละเอียดให้ผมฟังหมดแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าต้องคุยกับลุงชัยเองถามความสมัครใจของลุงชัยเอง ลุงชัยจะรับงานไหมครับผมถามก่อน ว่าไงครับจะรับไหมพอดีผมทำศูนย์ฝึกนกอินทรี ลุงชัยพร้อมที่จะทำไหมครับพอดีผมคุยเรื่องราคาแล้วนะครับกับผู้จัดการเสมเขาก็บอกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลุงชัยว่าไงครับตอนนี้จะรับหรือว่าไม่รับครับผมต้องการคำตอบครับ
เดี๋ยวครับ
ไม่ใช่ว่ามานั่ง
เดี๋ยวครับให้ผมถามก่อนครับ ให้มันไปเกาะแขนใช่ไหมครับ
เอามันก็อยู่ที่ผมสิ ก็บอกว่าฝึกไงมาฝึกนกอินทรีไง แล้วลุงทำไมต้องตั้งคำถามกับผมอะครับ ลุงชัยพร้อมที่จะทำไหมผมถามแค่นี้ ถ้าไม่ทำผมก็จะจ้างคนอื่นคนอื่นเขาจะรอคิวเยอะแยะที่อยากจะมาทำงานกับผมร่วมงานกับผมเนี่ย ลุงชัยว่าไง
โอเคทำก็ทำ
ตกลงทำนะผมบันทึกรายละเอียดเอาไว้หมดแล้วนะ
โอเคครับทำก็ทำ
คุณอย่าพูดสับปรับกับผมนะ
ครับ
ผมฟ้องผมร้องคุณนะ
ครับ
เสียเงินเป็นแสนๆนะลุงชัย
ครับ
ตกลงทำนะ
ครับ
ได้เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดกับลุงเลยว่า ตอนนี้นะ ผมได้เพาะลูกนกอินทรีออกมาเยอะแยะจำนวนแต่ว่าตอนนี้ การบินของเขาเนี่ยผมฝึกบินเนี่ยมันใช้การไม่ได้เขาบินไม่เป็นผมอยากให้ลุงชัยอ่ะขึ้นมาด้านบนด่านฟ้าของผมชั้นที่ หกสิบเจ็ดทำการทดสอบ บินให้ลูกนกผมดูอยากจะให้ลุงชัยเนี่ย บินเป็นตัวแรกให้ลูกนก ของผมอ่ะที่อยู่อ่ะให้เขาเห็นให้เขามองให้เขาดู แล้วให้เขาบินตามลุงชัยจากชั้นที่หกสิบกว่าเนี่ยลุงชัยพอจะทำได้ไหม
ได้ครับแล้วคุณก็พร้อมทำงานศพผมด้วยนะครับ
เอาลุงชัยทำไมพูดเป็นลางไม่ดีอย่างนั้นนะครับ
มันตึกสูงเท่าไหร่ หกสิบกว่าชั้น แล้วคุณให้ผมบินให้นกดูผมก็ร่วงลงพื้นผมก็ตายสิครับ
ได้ ไม่ตายลุงชัยเป็นคนดังนี่ไม่น่าจะตายนะ
ตายสิครับ
ลุงชัยต้องเอาขาลงก่อนสิอย่าเอาหัวลงสิลุงชัยอย่างโง่สิลุงชัยอย่างโง่
เออ มันก็ต้องตาย มันก็ต้องตายเอาขาลงก็ช่าง มันก็ต้องตายอยู่แล้ว
เอาลุงชัยบินหัดบินดิลุงชัยก็บินกระพือปีกเหมือนนกลุงชัยก็จะรอดอยู่นะ
เออผมไม่ใช่กระสือ
ได้ไหม
คุณไปหากระด้งมาเดี๋ยวผมอีบินให้ดู
เอาสรุปยังไงลุงชัยผมไม่ใช่เป็นตัวตลกให้ลุงชัยมาหยอกผมนะ รู้จักผมน้อยไปแล้วตกลงจะทำหรือว่าไม่ทำเมื่อกี้ตกลงว่าทำนะยังไงเอา เอาเอา
ถ้ามันสูงถึง หกสิบกว่าชั้น เอาก็เอาตายก็ตาย มันมีปัญหา
งั้นเดี๋ยวทดลอง ให้ผู้จัดการเสมพาไปแถวแถวบ้านผู้จัดการเสมหัดบินก่อนเอาขึ้นต้นสำฉาบินก่อนได้ไหม แล้วอัดคลิปส่งผมมา ถ้าผมดูเข้าท่าผมพร้อมโอนเลยได้ก่อนได้ก่อน ขึ้นก่อน
ทิ้งใหญ่ขึ้น ทิ้งใหญ่ขึ้น
โอ้เอาเชือกมัดขึ้นไปก่อนมาได้
เออห้าทิ้งอย่าง
มาใจคุณขึ้นทดลองหรือเปิ้นบินหรือเปิ้นพอกำถ้าเปิ้นชอบใจอ่ะเปิ้นก็จะโอนมัดจำแม่หอยแป้งขนมเส้นละกะ
เพราะ
เออก็มัดจำก่อนที่เปิ้นโอนมัดจำคุณขึ้นบินก่อนมาได้กะที่ต้นไม้สำสา
และให้ใหญ่ขึ้นให้ใหญ่ขึ้น
ว่าไงลุงชัยได้ไหมครับจะให้ผู้จัดการเสมหารถกระเช้า ให้ลุงชัยบินให้ผมดูแล้วอัดคลิปส่งมาว่าไง
โอ้ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้พูดว่าไง
เออ
เมื่อกี้ว่าไง
เออผมเป็นคนสับปรับไม่ได้ครับ ผมคิดดูแล้วมันไม่ได้ครับ
เหตุผลเหตุผล
เหตุผลมันสูงครับ
เหตุ เอา
ไม่ได้ครับเพราะผมเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้ว
หน้าอย่างลุงชัยนี่ไม่น่าจะกลัวความสูงนะ
โอ้กลัวครับ
หน้าเหมือนลุงชัยแบบลุงชัยนี่ไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้ว
เออกลัว แล้วคุณกลัวไหมล่ะครับ
ไม่กลัวครับ
งั้นคุณก็ลองทำคนเดียวดูสิครับ
ไม่ทำครับ
คุณก็ไปจ้างคนอื่นครับ
ไม่จ้างครับผมจะจ้างลุงชัยครับ
ผมไม่เอาครับ
ทำไมอะครับ
ก็ไม่เอาครับ
เมื่อกี้ยังบอกว่าเอาอะครับ
ไม่เอาครับ
เหตุผลครับ
โอ้ผม
เหตุผลครับ
ผมกลัวความสูงครับ
กลัวทำไมครับ
ก็ไงจะกลัว
ก็กลัวทำไมล่ะครับ
เออ ไปไปจ้างคนอื่น
เอาผมอยากจะจ้างลุงเนี่ยลุงดังแล้วตอนนี้ลุงดังแล้ว
เออ เออมาดัง ไปจ้างคนอื่นเถอะ
ไม่จ้างครับผมจะจ้างลุงครับ
ไม่รับครับไม่เอาครับ
ทำ ทำไมอะครับ
ไม่รับไม่เอาครับ
เพราะว่า
ไม่รับไม่เอากลัวความสูงครับ
กลัวทำไมล่ะครับ
ก็กลัวครับ
อ้าวก็ก็จะกลัวทำไมครับ
ก็กลัวครับ
อ้าวแล้วลุงจะกลัวทำไมอ่ะ
ก็กลัวสิครับ
กลัวทำไมล่ะครับ
กลัว กลัว
กลัวทำไมกลัวผมทำไมอะครับ
เดี๋ยวโดนตบครับ
ตบทำไมอะครับ
ลองดูไหมครับ
ลองสิครับ